สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอังคารที่ ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานถุงพระราชทาน ช่วยเหลือประชาชนในชุมชนรอบเขตพระราชฐาน พระตำหนักทักษิณราชนิเวศจังหวัดนราธิวาส ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยและทรงตระหนักถึงความเดือดร้อนของประชาชนในชุมชนรอบเขตพระราชฐานพระตำหนักทักษิณราชนิเวศอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า วันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่ประชาชนผู้สูงอายุผู้มีรายได้น้อยที่อาศัยอยู่โดยรอบเขตพระราชฐานได้แก่หมู่บ้านเขาตันหยงหมู่ที่สี่หมู่บ้านพิกุลทองหมู่ที่หกหมู่บ้านโคกสยามหมู่ที่แปดและหมู่บ้านตือลาคอปาลัดหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลกะลุวอเหนืออำเภอเมืองนราธิวาสรวมหนึ่งร้อยสี่สิบหกครอบครัวที่ได้รับผลกระทบเนื่องจากสถานประกอบการปิดกิจการสถานที่ทำงานอยู่นอกพื้นที่ไม่สามารถเดินทางไปทำงานได้รวมทั้งบุตรหลานที่ทำงานในประเทศมาเลเซียไม่สามารถออกจากบ้านไปส่งเงินกลับมาให้ครอบครัวได้ซึ่งเป็นการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นอย่างความปลื้มปิติแก่ประชาชนทุกคนที่ได้รับถุงพระราชทานและต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเป็นล้นพ้นที่ทรงห่วงใยและทรงไม่ทอดทิ้งประชาชนทุกหมู่เหล่า
ปลาบปลื้มใจค่ะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นค่ะที่ทรงห่วงใยและทรงไม่ทอดทิ้งประชาชนที่ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า ค่ะ ขอพระองค์ทรงพระเจริญค่ะ
ปลาบปลื้มใจสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นที่ทรงห่วงใยและไม่ทอดทิ้งประชาชนที่ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งโรงครัวพระราชทานประกอบอาหารช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยทรงให้ความสำคัญและทรงตระหนักถึงความเป็นอยู่ของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า โดยวันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งโรงครัวพระราชทานเพื่อประกอบอาหารนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่ สิบเจ็ด ตำบล สาม อำเภอของจังหวัดภูเก็ตที่ได้รับผลกระทบจากการออกมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนี้ โดยจัดตั้งโรงครัวพระราชทานใน สาม พื้นที่และจัดประกอบอาหารวันละ สอง มื้อนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนได้แก่บริเวณลานอเนกประสงค์สวนสาธารณะสะพานหินอำเภอเมืองภูเก็ตจะประกอบอาหารวันละ แปดพัน กล่องนำไปแจกจ่ายใน แปด ตำบล บริเวณลานโลมาสวนสาธารณะป่าอำเภอกระทู้ประกอบอาหารวันละ สามพัน กล่องนำแจกจ่ายใน สาม ตำบลและบริเวณสนามกีฬาโรงเรียนถลางพระนางสร้างอำเภอถลางประกอบอาหารวันละ หกพัน กล่องนำไปแจกจ่ายใน หก ตำบล ซึ่งนายภัคพงษ์ทวิพัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตได้ไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่และประชาชนจิตอาสาพระราชทานที่ได้ร่วมกันประกอบอาหารเพื่อนำไปแจกจ่ายแก่ประชาชนในพื้นที่ สำหรับวัตถุดิบที่นำมาประกอบอาหารทุกอย่างจะเป็นของดีมีคุณภาพและผ่านกรรมวิธีการปรุงสุกสะอาดปลอดภัยถูกสุขลักษณะเพื่อสุขภาพที่ดีของประชาชนซึ่งประชาชนที่ได้รับอาหารจากโรงครัวพระราชทานต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ทรงห่วงใยในชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนและทรงไม่ทอดทิ้งประชาชนทุกหมู่เหล่าที่ได้รับความเดือดร้อน จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วค่ะดิฉันเบญจมาลันทิพย์ขันทองสวัสดีค่ะ